ยิ้ม อันนี้พี่อเล็กเดินมาหาเลยนะเนี่ย เอมี่เยอะโอ้โหไปแล้วไปแล้วพี่อเล็กไปแล้ว อ่ะลุกลุกดีลุกลุกอึ๊บอึ๊บ อึ๊บเออ เดินตามเลยพี่หาพี่อเล็กเลย อเล็กเนี่ยอเล็กอเล็กเนี่ยอเล็ก ไปหาถึงที่ลุกตามมาเลยค่ะ กอดเลยกอดพี่อเล็กนี่กอดพี่อเล็ก กอดพี่อเล็กกอดพี่อเล็ก
กอดน้องกอดน้องกอดน้อง
กอดป่ะกอดอุ้ยอยู่เป็นนะเธอ อยู่เป็นนะเธอ
กอดพี่ไปกอดพี่ น้องมาแล้วน้องยิ้มมาแล้วน้องยิ้มมาแล้ว
กอดเร็วกอดเร็ว ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นทิชชู่เปียกไม่เล่น
รักกันรักกันหน่อย รักกันรักกัน
ไม่จิ้ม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 ขวดนม
แล้วนี่กินโดโซได้ไหมคะ หรือว่ามันเค็ม
กินได้หมดอะค่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขากินเปล่าแค่นั้นเอ๊ะอะไรอะไรโอ้โห ขอบคุณยังคะ
ใช่เห็นไหม
เดี๋ยวนี้แบมือแล้วนะไม่อยู่ใต้คางอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวนี้
เหมือนน้องเต้ยเลยอะ
ขอบคุณค่ะก่อนอุ้ย
น้องกินนมโดโซเลยเหมือนพี่เล็กเลย
เอา
เพื่อนนะคะเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หล่นมุมหล่นมุม
แบ่ง
ทำอะไร
แบ่งพี่ไหม
ให้พี่นันกินเปล่าให้พี่นันกินเปล่า
ขอหน่อยขอหน่อย
ให้พี่นันป่ะโอ้ย ปกติไม่ห่วงนะของแปลกใหม่ไม่เคยกินของแปลกใหม่ ของแปลกใหม่
ไปไหมพาไป
ดึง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 ใส่ก้นด้วยดึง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  ดึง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  หน้าตาอ๋อหล่อจริงลูกสาว ดึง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  ดึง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 
เก็บไม่ได้ด้วยนะ
เออไปไปไปเดิน
ไปเก็บไปล้างมือ
อ๋อมือเลอะไปล้างมืออุ้ย เก่ง น้องชวนเต้นลูก ดึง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  ดึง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 
น้องก่อนน้องก่อนนะน้องก่อนนะ
น้องมือเลอะพี่เล็กบอกน้องมือเลอะเนาะน้องมือเลอะใช่ไหม
เออก็ จับสิ จับ
แล้วเพราะว่าแกไม่ได้ตอบแบบ